ไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวเด่นเหมือนกันนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นข่าวเด่นเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นการนำเสนอครั้งแรกด้วยนะครับนั่นคือเขาลือกันว่านะครับลือกันว่า แม่ของแตงโม จริงๆแล้วนี่เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีเราครับแน่เขาลือกันอย่างนั้นนะบอกว่าคุณแม่ของแตงโมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับจริงๆแล้วนี่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับจากอุบัติเหตุครับ อันนี้จากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ โดยทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News น่าจะเป็นฉบับเดียวครับที่มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ครับ พระเผยชาวบ้านเชื่อแม่แตงโมเป็นคนอุบลครับแต่ถูกรถถูกรถชนครับตายไปแล้วครับนะฮะ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับบอกว่า ในเรื่องราวของกระแสของแตงโมนิดาล่าสุดนี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ภายหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้กล่าวถึงประเด็นใหม่ว่า Big Surprise ครับที่ตนกำลังพิสูจน์อยู่ก็คือพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกันของแตงโมกับคุณแม่พนิดาว่าเป็นแม่ลูกกันจริงหรือไม่เรื่องที่ไม่มีเลขสิบสามหลักครับนะฮะโดยล่าสุดนี้ผู้สื่อข่าวของทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านโพมูลตำบลคำน้ำแซบครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีไปที่บ้านนางศรีไพรชัยมงกุฎครับซึ่งเป็นบ้านของน้องสาวของนางไพรัตน์ชัยมงกุฎหรือว่านางติ๋ม ซึ่งมีเสียงเล่าลือเล่าอ้างกันว่าเป็นแม่ของแตงโมนิดา ซึ่งประสบอุบัติเหตุจากทางรถรถจักรยานยนต์และก็ตายไปแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางนี้ลงไปเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแต่พอไป ถึงบ้านนะครับปรากฏว่าบ้านปิดครับไม่มีคนอยู่บ้านครับอ่าไม่มีคนอยู่บ้านพอเป็นอย่างนี้นักข่าวเองก็ไม่ได้ละความพยายามนะครับ ไปหาน้องสาวก็ไม่เจอบ้านปิดไม่มีคนอยู่ก็เลยไปหาพระนะฮะก็คือพระที่เป็นเจ้าอาวาสวัดโพมูลครับ นั่นคือพระครูโสพลคณารักษ์อายุก็เจ็ดสิบสองปีนะฮะนี่ฮะพระรูปนี้ครับเป็นพระท่านเจ้าอาวาสวัดโพมูลนะฮะอายุเจ็ดสิบสองปี นะฮะ ครับ ชื่อว่าพระโสพลคณารักษ์นะครับอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นเจ้าอาวาสวัดโพมูลตำบลคำน้ำแซบที่ประกอบพิธีฌาปนกิจให้แก่นางติ๋มหรือว่านางไพรัตน์นะครับ โดยทางด้านพระครูโสพลคณารักษ์นะฮะบอกว่านะครับ คือท่านเองก็ ไม่ได้แน่ใจอะไรมากมายนักแต่ว่าเป็นคนที่ ฌาปนกิจศพให้แก่นางติ๋มหรือว่านางไพรัตน์นะครับและเขาก็ลือว่านางไพรัตน์หรือว่านางติ๋มนี่เป็นแม่ของคุณแตงโมนะครับ ทางด้านพระครูโสพลก็บอกว่าแม่ทางนี้เนี่ยชอบเล่นการพนัน ก็สามีนะฮะสามีเขาไม่ชอบ ก็เลยแยกลูกไปเช่าบ้านอยู่ครับ แล้วทางแม่คนนี้ก็ตามหาไม่พบและเขาเองก็ย้ายไปเรื่อยๆกลัวว่าแม่ทางนี้จะเจอคำว่าแม่ทางนี้ก็คงหมายถึงนางติ๋มนะฮะ คือคุณพ่อนี่ไม่ชอบที่ภรรยาเล่นการพนันก็เลยพาลูกสาวนะครับย้ายไปเรื่อยๆครับ แล้วกลัวว่านางติ๋มหรือว่านางไพรัตน์นี่จะหาเจอครับ ส่วนนางติ๋มหรือว่าแม่แตงโมนี่ก็ตามหาอยู่ก็ก็ไม่เจอจริงๆแล้วก็ได้ยินข่าวว่าพ่อนะฮะพาลูกไปเช่าบ้านอยู่เพราะว่ากลัวแม่ทางนี้จะตามเจอก็เลย ย้ายไปเรื่อยๆครับเลยไปได้แม่ใหม่นี่คาดว่าอย่างนั้นนะเป็นข้อสันนิษฐานของพระครูโสพลคณารักษ์ครับ และเขาเองก็สงสัยคาราคาซังกันอยู่เขาสงสัยเลขสิบสามหลักชาวบ้านบางคนก็รู้ว่าแม่แตงโมตัวจริงก็คือคนอุบลชื่อนางติ๋มบางคนก็มั่นใจ แต่ก็ยุ่งๆกันอยู่เพราะไม่มีหลักฐานอาตมาก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับก็ปล่อยไปเรื่องของฆราวาสเขานะครับอาตมาก็รับรู้อยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนทางด้านการฌาปนกิจนางติ๋มนี่ก็ฌาปนกิจได้หนึ่งวันได้มีรถเก๋งขับเข้ามาที่เมรุของวัดและนำเอาพวงหรีดออกมาจากท้ายรถขึ้นไปแขวนบนเมรุแสดงความไว้อาลัยซึ่งตอนที่มีรถเข้ามาอาตมาก็ทำงานอยู่กับพระลูกวัดทำความสะอาดอยู่แถวนั้นก็มองดูแต่ก็ไม่ได้ไปถามเขาเขาอาจจะมาวางพวงหรีดหรืออาจจะให้คนมาก็ได้เพราะว่าชาวบ้านเขาร่ำลือว่าแตงโมเป็นลูกของคนนี้ก็เลยทำตามก็เลยทำตามที่เขาเล่าลือเขาอาจจะมาอ่าเขาอาจจะมาพอให้แล้วก็แล้วแล้วไปหรืออาจจะไม่จริงก็ไม่รู้หรือเป็นแม่จริงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ผ่านเรื่องนี้มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วด้วยนะครับนี่เป็นความเห็นของทางด้านท่านพระครู โสพลคณารักษ์นะครับเจ้าอาวาสวัดโพมูลตำบลคำน้ำแซบที่ประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้แก่นางติ๋มหรือว่านางไพรัตน์ที่ชาวบ้านเชื่อว่านะครับชาวบ้านเชื่อว่าเป็นแม่ของแตงโมตัวจริงครับ ครับนะก็เป็นเรื่องที่ทางด้านสื่อเขาก็พยายามเกาะกระแสนี้ขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องครับดูเหมือนว่าทีนี้สาเหตุที่ผมนำเสนอเพราะว่าบังเอิญว่ามาเกี่ยวพันกับคนอุบลเรานะครับก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังครับ นะฮะ ซึ่งทางท่านพระครูโสภณคณารักษ์เองก็ไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าได้เผานางติ๋มจริงนางไพรัตน์จริงส่วนนางติ๋มหรือว่านางไพรัตน์นี่จะเป็นแม่ของแตงโมหรือไม่นี่ท่านก็ไม่ไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับและก็เท่าที่รู้มานี่นางติ๋มนางไพรัตน์นี่คือชอบเล่นการพนันนะครับส่วนพ่อ เอ่อเขาไม่ชอบก็เลยพาลูกสาวก็คงจะหมายถึงคุณแตงโมนี่คือย้ายไปเรื่อยๆครับเพื่อไม่ให้แม่นี่ตามเจอครับและสุดท้ายก็คงจะไปมีแม่ใหม่ที่ว่านี้ครับนะครับอ่ะสรุปประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วก็แล้วก็นางติ๋มเองก็ปัจจุบันนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสามและก็ตอนที่ฌาปนกิจศพนะครับก็มีคนนำเอาพวงหรีดมาแสดงความอาลัย ขับรถมาแล้วก็เอาพวงหรีดนี้ไปขึ้น วางพวงอะไรที่เมรุ แต่ทางด้านท่านพระครูโสพลคณารักษ์เองก็ไม่ได้สอบถามนะฮะว่าเป็นใครมาจากไหนแบบหรือว่ามาวางพวงหรีดแทนใครนะครับ <coughs> แต่ก็มีคนขับรถเก๋งมาแล้วก็วางพวงหรีดจริงครับซึ่งเขา ชาวบ้านก็เขา ร่ำลือว่านี่น้องแตงโมนี่อาจจะเป็นคนที่นำพวงหรีดนี้มาวางซึ่งพระเองก็บอกว่าคือจริงไม่จริงไม่รู้นะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังเท่าที่เห็นนะครับเป็นอย่างนั้นครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราและต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาเองก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและขณะเดียวกันเขาก็มีการแจกคูปองทานกาแฟสดทานน้ำดื่มได้ฟรีใช้ ไวไฟ ห้องแอร์เย็นฉ่ำภายในและก็ภายนอกก็มีที่นั่งพักผ่อนได้อย่างสบายๆนะครับ เขาเองก็เปิดบริการนอกเหนือจากการเป็นอู่ซ่อมรถยนต์แล้วนะครับก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับและก็ล่าสุดนี้นะครับเขาเปิดเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยรถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสจัดการให้ครับ เมื่อบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกลับมารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ ช่างเองเขาจะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจะสบายตาครับนะฮะ ตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นและยังสามารถเลือกชนิดของเลนได้ด้วยนะฮะเป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive นะครับ อยู่เยื้องกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับถนนเขื่อนธานีนะครับอุบลการแว่นเชื่อมั่นได้ทั้งคุณภาพและราคาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูล ฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศนะครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพครับ ซึ่งถ้าเผื่อต้องการสั่งซื้อในปริมาณมากเพื่อเป็นของฝากนะครับของฝากต้อนบุคคลที่เราเคารพรักนะครับเป็นโดยเฉพาะผู้สูงวัยนี่ครับสามารถที่จะซื้อได้ทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพครับ